เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะเราก็อยู่ในเกม GTA Redicon City นั่นเองนะครับทุกคนนะเซิร์ฟเวอร์ของผมเอง วันนี้เรามากันใน อี พี ที่สองนะครับก็นะดูบุหรี่บายใจนะครับผมวันนี้นะก็เดี๋ยวจะมารีวิวสำหรับเด็กใหม่เหมือนเดิมนะครับก็ถามว่าเด็กใหม่เนี่ยมีอะไรที่แบบต้องทำบ้างนะครับก็บอกเลยมันมีเยอะนะเพราะเนื่องด้วยระบบของเราก็ค่อนข้างจะเยอะเลยก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำงานกันเลยดีกว่านะครับแหมดูบุหรี่ทีละสองมวนอ่ะคือแบบโคตรรวยอ่ะนะครับ <laughs> เออก็คือวันนี้เริ่มทำงานก็คือเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีงานอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับก่อนจะไปรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม slash จี พี เอส กันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปที่งานถูกกฎหมายนะครับซึ่งถ้าถามว่างานเนี่ยมันมีงานอะไรบ้างก็ตอนนี้ก็คือมีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวจะเริ่มไปแบบงานง่ายๆก่อนละกันนะแบบพวกเก็บส้มเก็บแอปเปิลอะไรอย่างนี้นะครับผมคือวันนี้เรามาเริ่มเป็น basic basic ก่อนละกันนะงานเก็บไข่มุกนะครับไปเราลองไปทำกันดูแล้วกันเนาะครับเดี๋ยวเราเรียกรถก่อนเลยแล้วกันนะ ตรงนี้นะครับ ขอรถคันนี้ไปแล้วกันเนาะก็ตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟเวอร์ก็มีกิจกรรมด้วยนะรู้สึกจะเป็นกิจกรรม เอ อี ไอ โอ ยู นะครับก็คือ มันจะเป็นกิจกรรมที่เริ่มทุกๆครึ่งชั่วโมงมั้งหรือว่าเขาปรับใหม่แล้วผมก็ไม่มั่นใจนะ โอเคเดี๋ยวนะเก็บไข่มุกมันต้องอยู่ฝั่งนู้นสิ <laughs> ขับเลยไปแล้ว นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เรามาตรงนี้เห็นปะเนี่ยมีคนมาทำเต็มเลยนะครับ ก็มา เดี๋ยวล็อกรถไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคนขโมย โอเค ก็วิธีการง่ายๆเลยครับเราก็อย่าลืมนะเออแล้วก็อย่าลืมใครที่มีบัตร auto farm อะไรอย่างงี้นะครับก็คือเราสามารถกดเปิดใช้งานได้นะโอเคแล้วเราก็กดปุ่ม N นะครับเพื่อทำงานเนาะคือบัตรนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือหมดอายุแล้วนะครับเพราะว่ามันหมดวันที่อ่าวันศุกร์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะเมื่อวานนะใครที่เข้าไปรับไม่ทันก็เสียใจด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาก็แจกมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะโอเคเนี่ยพอกดปุ่ม N ครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ยืนรอเลยนะครับเนี่ยแล้วก็แค่รออย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ไปไหนทำอะไรก็ได้นะคือแบบสบายๆชิวๆโอเคผมเก็บให้ดูสักสามชิ้นแล้วกันนะอันนี้ก็คือทำให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับแล้วกดกดปุ่ม N อีกครั้งหนึ่งมันจะปิดการใช้งาน Auto Farm ได้นะครับ เมื่อเราทำมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถ ล้างได้ตรงนี้นะครับผมพอเราเก็บไข่มุกมันยังเป็นไข่มุกแบบสกปรกอยู่ไงเราก็เอามาล้างนะครับเราใส่จำนวนไปเลยนะครับสามชิ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเก็บมาสามชิ้นเนาะตอนนี้ทางเซิร์ฟก็มีระบบเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นการสูบกัญชาการทำน้ำทงน้ำท่อมอะไรอย่างนี้นะครับคือมันมีเยอะมากนะตอนนี้ ผมก็พยายาม <laughs> รีวิวไปทีละระบบเหมือนกันนะก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าคลิปไหนจะรีวิวอะไรดีนะครับแต่ก็ เอาง่ายๆแล้วกันนะวันนี้มาแบบเด็กใหม่ก่อนนะทำงานถูกกฎหมายธรรมดาธรรมดาไปก่อนเนาะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปทำงานอื่นอีกนะครับที่เป็นแบบเป็นงานทั่วไปนะเอ่อเก็บส้มไหมโอเคเดี๋ยวลองไปเก็บส้มดูแล้วกันนะ งานผิดกฎหมายก็มีเหมือนกันนะครับแต่ต้องรอตำรวจนะตอนนี้รู้สึกมีสามงานหรือเปล่าจะมีจกปูนจกสายไฟแล้วก็ ขนโคเคนนะ โอเคมาถึงกันแล้วนะครับสำหรับงานเก็บส้ม ไปครับแต่ลองไปเก็บกันดู ก็วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ งานนี้เราก็ต้องมา อ่า ขึ้นไปที่ต้นส้มเลย กดปุ่ม N นะครับ เนี่ย แล้วก็เก็บไปเลยนะครับ ไองานเก็บหอยเมื่อกี้มันต้องสมัครงานด้วยนะ แต่ว่าผมแบบสมัครไว้แล้วไง มันก็เลยไม่ต้องสมัครงานนะ ลืมบอก ก็งานเก็บส้มก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมีคนมาทำด้วยนะครับ น่าจะเป็นพี่ตำรวจใช่ไหมนะ ขนาดตำรวจก็ยังมาทำมาท่านผู้ชมก็คิดดูเอา ตรงนั้นก็จะเป็นจุด process นะครับ เดี๋ยวเราเก็บให้ได้เยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยวไป process ให้ดูเนาะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ผมเก็บมาห้า ลอง process ดูนะครับ ไม่มั่นใจว่ามันใช้กี่อันในการ process ส้มครั้งหนึ่งนะ นายรับบัตรออนไหม อ๋อ นี่ไงมัน อ่า ใช้ส้มห้าพอดีนะครับ ได้มาเป็นส้ม ส้มแพ็คนะ เขาน่าจะขายบัตรออนกันว่ะทุกคน เพราะว่าบัตรออนนี่ค่อนข้างสำคัญนะ เอาไป craft อาวุธก็ได้นะครับ สิบสามใบหมื่นห้า โอ้ผมมีไม่ถึงอะดิ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ขายกันค่อนข้างแพงนะ บัตร auto farm นะครับ เอ้ย ไม่ใช่บัตร auto farm เอ่อ บัตรออนไลน์นะครับผม เราไปงานไหนกันต่อดีนะครับ คืองานมันมีเยอะนะครับทุกคน ผมก็ไม่อยากจะรีวิวงานทั้งหมดแหละ เพราะว่าเข้าใจว่าหลายคนก็คงเบื่อเนาะ สำหรับการทำงานมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ต่อไปเดี๋ยวไปลองขุดแร่แล้วกันนะครับผม ไป เดี๋ยวลองขุดแร่กันดีกว่านะครับ โอเค เราใกล้ถึงสถานที่กันแล้วนะครับ นี่ด้านหน้านี้นั่นเองนะ ถึงเรียบร้อย แล้วก็เรามาขุดแร่กันดูนะครับ ก็การขุดแร่รู้สึกจะต้องมี อ่า ที่ขุดก่อนนะ ลืมไปว่าต้องมีที่ขุดก่อน ผมมียังเนี่ย ผมน่ายังไม่มีนะครับ <laughs> มันต้องใช้อุปกรณ์ขุดแร่ด้วยเนาะ เออ โอเค งั้นก็อดครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไป craft นะครับผม มันไม่ใช่ craft หรอก เป็นการซื้อนะครับ จะว่าเป็นการซื้ออย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้ท่อนไม้ด้วยมั้งรู้สึกนะครับ ต้องใช้ท่อนไม้จากการตัดไม้ด้วย เดี๋ยวเอาเป็นเก็บกระหล่ำปีไหม เก็บกระหล่ำปลีที่ไหนวะ ตรงนี้นะครับทุกคน โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเจอที่งานเก็บกระหล่ำปลีครับ มาครับทุกคน อุ้ย ถึงกันแล้วนะครับผม นี่ก็คือสถานที่งานเก็บกระหล่ำปลีนั่นเองนะ มาเลยนะครับ อย่างแรกเราต้องมาสมัครงานก่อนนะครับ ก็กดปุ่ม N นะ แต่ตอนนี้ผมมีงานอยู่แล้วต้องทับออกงานนะครับ เพราะว่าผมเป็นไองานเก็บไข่อะไข่มุกอะ <laughs> ไข่มุกนะครับ เราก็ต้องออกงานก่อนไง เพื่อมาสมัครงานใหม่ โอเค แล้วเราก็ไปเก็บกระหล่ำปลีเลยนะครับ เดี๋ยวก็มีจุดกระหล่ำปลีอยู่เต็มเลยนะครับ วิธีการก็กดปุ่ม N เหมือนเดิม แล้วก็เรามีบัตร auto farm ก็ชิวๆครับ กดครั้งเดียวแล้วก็รอนะครับผม เนี่ยวิธีการมันง่ายๆเลยนะครับทุกคน วิธีการทำงานในเซิร์ฟคือการฟาร์มเนี่ย ฟาร์มสบายๆครับ ก็ทางเซิร์ฟไม่ยุ่งยากเนาะท่านผู้ชม แต่ผมต้องแนะนำอย่างนี้ก่อนว่า เวลาเราไปทำงานทำอะไรเนี่ย เราต้องเช็คกระเป๋าดีๆนะ เรากระเป๋าเราต้องว่างนะในการทำงานเนี่ย มันถึงจะทำได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราไปเก็บของมาแล้วของมันเต็มนะครับ มันก็เลยไม่ได้ของ เพราะว่าเราเนี่ยกระเป๋าเต็มนั่นเองนะ อยากให้ผมรีวิวอะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปทีละ step นะครับ เออ จะให้ผมแบบอยู่ๆก็ไปทำงานผิดกฎหมายเลยมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ นะโอเค เดี๋ยวผมเก็บแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไป อ่า process นะครับ process ในนี้นะ มีจุด process อยู่ด้านในนะครับขับเดินเข้าไปนะครับ จะพูดว่าขับรถ กดปุ่ม N นะครับ ก็ต้องใช้กับเศษกระหล่ำปีอ๋อใช้เศษกระหล่ำปีห้าอันนะ เมื่อกี้ผมเก็บมาแค่สี่นะ ต้องเก็บอีกสักอันหนึ่งนะครับ ถึงจะ process ได้ โอเค โอเค มาครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป process กันนะ ปึ๊บ process ไปเรียบร้อยนะครับผม process เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในกระเป๋าของผมนะ คือกระเป๋าของผมเนี่ยมันมีความจุถึง สามสิบ ช่องเพราะว่าผมไปอัพมานะ เออสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัพก็ต้องอัพมาก่อนนะครับ ถึงจะแบบเป็นเป็นแบบของผมไงนะ ซึ่งการอัพก็จะมีตั้งแต่การเติมหรือไม่ก็ใช้เงินในเกมอัพก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้างเมื่อกี้ได้เป็นไข่มุกสะอาดแล้วก็ส้มแพ็คกะหล่ำปีนะทำมาทั้งหมดสามอย่างนะครับ ตอนนี้ที่เราทำงานมานะ เดี๋ยวเราก็ขับรถกลับเดี๋ยวไปขายกันดูดีกว่านะครับ ไปที่ จี พี เอส นะครับ แล้วก็ไปที่สถานที่ทั่วไปนะ แล้วเราก็เลือกไปที่ตลาดชั่วคราวตรงนี้นะครับผม ซึ่งตลาดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือตลาดอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดแล้วกันเนาะ โอเคครับวัยรุ่นเราก็ตัดมาที่จุดตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำไม skin ผมเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะผมออกงานแน่เลยนะครับ เราต้องทำการใส่ skin ใหม่ นี่ครับ skin คือซื้อมาปุ๊บก็ใช้งานได้ตลอดเลยนะครับถาวรเลย นะ มันถอดได้ใส่ได้นะ โอเค แล้วก็มาขายไข่มุกกันนะครับ ซึ่งผมก็ขายไปเลยนะครับ เจ็ดสิบห้าบาท สามแพ็คนะครับทำไมถามว่าทำไมได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมี member เป็นอ่า bronze member นะครับ เป็นบรอนซ์ก็คือ มันจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ย เวลาเราขายของมันจะคูณสองนะ สมมติเราทำอ่าอ่าทำงานได้เงินมาร้อยบาทนะครับ เราขายปุ๊บมันจะได้สองร้อยนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ปุ่ม Y แล้วก็ไปที่ Donate อ่ะ เนี่ยผมผมผมเป็นอันนี้อยู่นะ เพราะผมซื้อไปนะครับผมบัตร Bronze Member นะครับ หรือว่าใครต้องการคูณสามก็จะเป็น Silver Member นะครับ อันนี้จะคูณสามนะ ส่วน Gold Member เนี่ยก็จะคูณสี่นะครับ แบบว่าสมมุติเราทำเงินมาได้พันหนึ่งอ่ะ ขายปุ๊บเนี่ยจะได้ สี่พัน เลยนะ คือแบบโคตรรวยอ่ะนะครับ ถ้าหากว่าเราแบบ ใช้บัตร Gold Member อ่ะ ซึ่งระยะเวลาตั้ง สามสิบ วันนะครับ บอกเลยว่ามีแต่รวยกับรวยครับ ถ้าหากว่าเราต้องลงทุนหน่อยนึงอ่ะนะครับ ในการซื้อ Gold Member เนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจนะสำหรับระบบอันนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบ มันเห็นได้ชัดหน่อยก็อันไหนที่ผมทำมาแพ็คเดียวบ้างวะ ส้มใช่ปะเนี่ยส้มราคา ห้าสิบเก้า บาท ขายปุ๊บเนี่ยได้ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ จากราคาเดิมคือ ห้าสิบเก้า นะ เพราะว่ามันคูณสองไงคูณสองก็เป็น หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับกะหล่ำปีก็ด้วยนะครับ แปดสิบเก้า ขายไปปุ๊บได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจุดตลาดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมสำหรับการทำงานนะในเซิร์ฟมันมีงานอื่นอีกนะครับ ซึ่งงานที่เขาคิดกันจัดๆเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยทำ อี พี หลังแล้วกันนะครับ อี พี นี้เอาแบบงาน basic เบื้องต้นทำง่ายๆก่อนนะ เพราะว่างานนู้นมันอ่าค่อนข้างจะ ใช้เวลาหน่อยนึงนะครับ มัน มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะ แค่ต้องรอเวลาประมาณ ห้า นาทีอะไรอย่างงี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะมาทำให้ดูทีหลังละกันนะครับ ทำงานแบบกด N ปกติให้ดูแบบ basic basic ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าละกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นการแนะนำงานนะ ว่าในเซิร์ฟเวอร์มีงานอะไรบ้างนะ จริงๆมันจะมีแบบตัดไม้อะไรอย่างงี้อีกนะครับ แต่พวกนั้นเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์ในการทำนะครับ ผมแนะนำให้ทำงานแล้วก็เก็บตังค์ก่อนนะครับ ก่อนจะไปซื้อแบบพวกเลื่อย พวกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาเล่นเนาะ เบื้องต้นผมอยากให้ทำงานแบบกด N ปกติก่อนนะ เพราะเรามี auto farm เนี่ยเรากดปุ๊บเราก็ยืนรอ พอของมันเต็มในกระเป๋าปุ๊บก็เอาไปขายนะครับ ก็บอกได้เลยว่าฟาร์มไม่ยากนะครับ โอเคก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าละกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเดี๋ยวผมมีอะไรอัปเดตก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับ